เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง NingSiri Crochet ได้ ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri dot com ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะจะเป็นเข็มสิบมิลนะคะ แล้วก็เป็นไหมอุด้งจัมโบ้นะคะ อันนี้เป็นไหมมีตำหนินะคะ หนิงก็เลยเอามาถักของใช้นะคะ ก็ อุปกรณ์อีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ที่คั่นลายค่ะ มีหลายแบบนะ เข็มเก็บงาน แล้วก็กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักนะคะ หนิงดึงไหมออกจากตรงนี้นะคะ ไหมมันเลอะนิดหน่อยก็แต่ว่าไม่เป็นไรหนิงใช้ได้ อ่ะ แต่ม้วนจริงๆถ้าเห็นว่าเลอะหนิงก็จะไม่ได้ขายนะคะ เราพัน ไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ บิดนะคะให้ด้านสั้นอยู่ข้างบน เสียบขึ้นมา นี่นะคะพัน ทำโซ่นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด นะคะแล้วก็แปดค่ะ พอถักโซ่แปดหลักนะคะ อันนี้เราจะทำ กระเป๋านะคะใบเล็กนะ ก็คล้องคอแบบใส่พวก โทรศัพท์นะคะอะไรแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ถักนะคะ โซ่หนึ่งหลัก คั่นลายไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วถัก คอทอนะคะลงในหลักเดียวกันกับที่คั่นลายนะคะ แบบนี้ ถักหลวมมือหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ถักคอทอมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะรวบ เพื่อนๆที่อยากเอ่อได้ใบใหญ่ก็ถักโซ่ยาวกว่านี้ได้นะคะ ถักมาเรื่อยๆเลย หลักสุดท้ายนะคะ คอทอสามครั้งนะคะลงหลักลงในหลักเดียวกัน หนึ่ง สอง สามนะคะ มันดูหลักค่อนข้างยากใช่ไหมคะนี่ แต่เราดูได้หนิงดูได้นะคะอ่ะจิ้ม ถัดมานะคะจิ้มถักย้อนกลับมามันจะตรงกับหลักข้างล่างที่เราถักไปนะคะ หนึ่ง นี่ หลักถัดมา สอง สี่ ห้า ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราคั่นลายเป็นสีส้มเนี่ย อัน อันแรกเนี่ยนะคะ เราก็จะถักคอทออีกหนึ่งครั้งนะคะ ลงในหลักสีส้มนี้เลย เนี่ยค่ะ มันก็จะมาชนใช่ไหมคะ มันก็เท่ากับเป็นหัวท้ายอ่ะ เขาจะมี คอทอสามหลัก ซึ่งตัวโซ่หนึ่งที่เราถักตั้งแต่แรกเนี่ยแทนคอทอหนึ่งหลักนะคะ เราก็จะ รอหอนะคะ ลงในโซ่หลักที่หนึ่งนั่นเอง ปึ๊บ รอหอมาเลยนะคะ เดี๋ยวนะ ต้องรวบ ตรงโซ่หนึ่ง รอหอมาเลย งานก็จะได้เป็น อย่างนี้นะคะ ก็จะมีความนุ่มมากๆค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ถักโซ่หนึ่งนะคะ ก็คั่นลายไว้ทุกครั้งก็ได้นะคะ เราจะได้มองเห็นนะ อันเนี้ยที่คั่นลายค่อนข้างสำคัญนะ จำเป็นเพราะว่าการถักไหมที่มันมีความแบบค่อนข้างฟูอย่างเงี้ย มันจะดูหลักค่อนข้างยากนะ ค่อนข้าง พูดค่อนข้างบ่อย อ่ะ ดูหลักยากนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่หนึ่งแทนคอทอหนึ่งหลัก เสร็จแล้วนะคะ ถักคอทอ เนี่ยค่ะ ไปในทุกๆหลักนะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะ คือถ้าเพื่อนๆดูจากวิดีโอจะรู้สึกว่าทำไมมองไม่ค่อยเห็นหลักนะคะ ก็คือมันดูค่อนข้างยาก มันจะค่อนข้างพองนะคะ มันจะพองเลยแหละ แล้วเราก็จะดูหลักยากนะคะ แต่ถ้าเราถักเนี่ย อย่างที่หนิงถักอ่ะ หนิงจับนะคะ จับ มันก็จะรู้ รู้หลักนะคะ แล้วก็จะมองเห็นชัดกว่านะคะ ก็คือการถักคอทอโดยรอบนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะรอหอตรงโซ่ที่เราคั่นลายไว้ค่ะ พอเรา เราไม่ได้เอ่อต้องบิดออกนะพอเราไม่ได้ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้เพิ่มหลักนะคะงานมันก็จะงุมขึ้นมานะคะการถักไหมที่พองอย่างนี้ก็คือเวลาเราใส่โทรศัพท์อะค่ะมันก็จะช่วยป้องกันนะคะ ป้องกันนะคะ หน้าโทรศัพท์เป็นรอยนะคะจริงๆมันก็มีฟิล์มใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็ป้องกันอีกชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะคะ ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กลับมาพบกันนะคะ วันนี้ค่อนข้างดึกนะคะก็ จะงงงงงนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่จะถักสายนะเพราะว่าลายเขาไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะคะ ถักคอทอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหนิงจะเอาอีกสีหนึ่งนะคะมาถักเป็นกระเป๋านะคะที่เป็น ใบใหญ่กว่านี้นะเพราะว่า มีหลายคนถามว่า อุด้งจัมโบ้เนี่ยถักกระเป๋าได้ไหมคือส่วนตัวหนิงว่ามันถักได้นะแต่ แต่ถ้าเราใส่ของอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะใส่ของเยอะใส่ของหนักหรือเปล่าเพราะว่า เอ่อตัวอุด้งอะค่ะมันจะเป็น เหมือนกับมีแกนยาวใช่ไหม แล้วก็มีขนนะคะล้อมรอบแกนนั้นนะคะ เวลาที่ใส่ของเยอะมากๆหนักมากๆแล้วก็ใช้แบบ งานแบบสมบุกสมบันถึกมากๆก็อาจจะทนไม่ได้เหมือนกันนะคะ รับน้ำหนักไม่ไหว โอเคนี่นะคะ งานที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะเราจะใส่มือถือของเรา แล้วก็ทุกครั้งนะคะเพื่อนๆเวลาขึ้นงานอ่ะพยายามใช้ตัวขั้นลายในการช่วยนะคะเป็นตัวมาร์คให้เรานั่นเองค่ะเดี๋ยวหนิงจะลองใช้ ไหมชนิดนี้นะคะ ถักกระเป๋า ด้วยหลายๆลายอาจจะเป็นลายพื้นฐานนะคะแต่ว่าจะใช้ตัวอุด้งจัมโบ้ในการถักนะเพื่อนๆจะได้เห็นว่าอ๋อแต่ละสีที่หนิงมีอ่ะ ถักแบบนี้ลายออกมาแบบไหนนะคะเพราะว่ามันจะมีแบบที่เป็นสองสีสามสีอะไรแบบนี้มีหลายอันเลยอะ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักขั้นต่อไปกันนะคะเมื่อเพื่อนๆถักได้ความยาวหรือความสูงตามที่ต้องการแล้วนะคะมันนิ่มมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักมานะคะจนได้ขนาดที่ต้องการนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะงานที่ได้มันจะนิ่มมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะถักสายนะคะใครที่ไม่ถักสายก็คือตัดไหมเก็บไหมได้เลยค่ะแต่ว่าการถักสายนะคะหนิงก็จะถักด้วยลายโซ่ธรรมดานะเพราะว่า ตัว กระเป๋าเนี่ยมันหนาพอแล้วนะคะ ตัวไหมเขาก็ค่อนข้างมีความหนานะคะ ใส่แค่ มือถืออย่างเดียวเนาะเนี่ยค่ะ ก็ถักโซ่มานะคะ ตามความยาวที่ต้องการนะคะ ในที่นี้หนิงก็จะวัดกับตัวเองเนาะ ก็ให้มันถักสะพายข้างแบบ cross body ได้นะคะ ไม่ไม่ยาวมาก พอใช้เสร็จแล้วเนี่ยก้นกระเป๋าก็จะอยู่ประมาณเอวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอยู่แบบต่ำมากเงี้ย บางทีโทรศัพท์มาก็ไม่ได้ยินนะ เวลาเดินเที่ยวแล้วก็ ดูจะไม่ปลอดภัยด้วยนะคะ เราก็เอาไว้ใกล้ๆตัวเรานะ เราจะได้ได้ยินแล้วก็ หยิบจับง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ถักโซ่ไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักโซ่นะ ได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันนะคะ ในช่วงท้ายที่จะ จบงานนะคะ เก็บงานกัน ตอนนี้นะคะเราถักได้นะคะ ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ หนิงก็จะเอ่อ นี่นะ เราก็แบบเรียงหน้าโซ่ดีๆนะคะ หันมาก็ได้ แล้วก็ ทำการ จิ้มลงฝั่งตรงข้ามนะคะ หลักตรงข้ามแบบนี้ แล้วก็รอห่อนะคะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะให้แน่นกว่านี้นะคะ จะถักเป็นคอทอก็ได้ ทำให้ดูนะ มันทำได้หลายแบบนะคะ เวลาเราเชื่อมไหม จิ้มลงไปเกี่ยวไหมมา แล้วก็มี สองห่วงรวบไปเลย แบบนี้นะคะ ดึงให้แน่นก็ได้เช่นกันนะ เสร็จแล้วก็คล้องมาอีกทีหนึ่งอะ ตัดไหมนะคะ ดึงมายาวประมาณหนึ่งอะ ตัดไหมเลย เสร็จแล้วนะคะ ใช้เข็มเก็บงาน จิ้ม จิ้มลงไปในหลักแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ บีบีอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าอะไร พลิกงานขึ้นมานะคะ ขอโทษด้วย อ่า นี่นะคะ แล้วก็สอดเข็ม ไปยังหลักต่างๆนะคะ ได้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไหมหนึ่งม้วนนะคะ ยังมีเหลือนะ ก็อาจจะได้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ อีกหนึ่งชิ้นแบบนี้หรือว่าเล็กกว่านี้นะ แต่หนิงว่ามันก็เหลือเยอะเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ใช้ไปครึ่งประมาณครึ่งม้วนได้นะคะ แล้วก็ ไหมเหลือประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูนะคะ ภาพนิ่งกันเนาะว่าใส่ของเอ่อใส่ โทรศัพท์แล้วจะเป็นยังไงนะคะ อุปกรณ์นะคะ ซื้อได้ที่ ningsiri dot com slash shop นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ติดต่อกันนะคะ ว่าซื้อที่ไหนขอดูสีใหม่ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วใครที่มีข้อติชมก็เขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้ค่ะ หรือใครจะ ถักแล้วติดขัดใช่ไหมคะ นอกจากจะถามใต้วิดีโอแล้วนะคะ ยังส่งภาพนะถ่ายรูปไปตรงที่ติดนะ ว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะคะ ส่งไปที่ NingSiri เฟซบุ๊ค แฟนเพจได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ หนิงจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะคะ ก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูเข้าไปอ่านในลิงก์แล้วก็กดเข้าไปพูดคุยกันได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันจนจบเลยแล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ